สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้านาย
นายพิยะธุรพันธ์ พร้อมครอบครัว
และครอบครัว รวมไปถึง
รวมไปถึง
ครอบครัวเดจีทุกท่าน
ครอบครัวเดจีทุกท่าน
วันนี้
วันนี้
ขออนุญาต
ขออนุญาต
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจากที่แห่งนี้
สิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าที่แห่งนี้
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายณสถานที่ที่จะไป
และเจ้าที่สถานที่ที่จะไป
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายณสถานที่ที่จะไปเออ ในการ
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสถานที่ที่จะไป
ในการนำข้าวสาร
ในการนำข้าวสาร
และไข่ไก่
และไข่ไก่
ไปบริจาค
และเสื้อผ้ามือสองไปบริจาค
และเสื้อผ้ามือสองไปบริจาค
ไปบริจาค
ให้กับผู้เปราะบาง
ให้กับ กลุ่มผู้เปราะบาง
จำนวนสิบห้าครอบครัว
จำนวนสิบห้าครอบครัว
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ได้โปรด
ได้โปรด
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ให้กับครอบครัวเหล่านั้น
ให้กับครอบครัวเหล่านั้น
รวมไปถึงทีมงานทุกคน
รวมไปถึงทีมงานทุกคน
ครอบครัวเดจีทุกคน
ครอบครัวเดจีทุกคน
ผู้ให้ผู้ให้บริจาคทุกคน
ผู้ให้บริจาคทุกคน
อย่าได้ติดเวรกรรมกัน
อย่าได้ติดเวรกรรมกัน
ขอให้รับบุญ
ขอให้รับบุญ
จากทานครั้งนี้
จากทานครั้งนี้
และอโหสิกรรม
และอโหสิกรรม
ต่อกันด้วยเถิด
ต่อกันด้วยเถิด
สาธุ
สาธุสาธุ
ทุกคนที่เป็นผู้ให้บริจาคนะครับ นึกอุทิศส่วนกุศลให้กับครอบครัวหรือสิ่งที่เราเคารพนับถือของตัวเองได้เลยนะครับ เอาฮะ สวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะฮะ วันนี้วันที่หกเดือนเจ็ดนะฮะ สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับ เหมือนที่เราเคยทำกันนะ บริจาคทานนะครับ เป็นการกุศลภายใต้โครงการ โครงการอะไรนะ
สายทาน สายทานน้ำใจนะครับสู่บ้านผู้เปราะบาง
ครับ
การอะไรนะ
ครับ โดยมี นะครับ น้องกามินนะฮะ เป็นเขาเรียกว่าสัญลักษณ์นะครับ ของกลุ่มนะครับในการ บริจาคครั้งนี้นะครับแล้วก็ เงินนะครับที่ใช้จ่ายกับจากการ รับบริจาคทั้งหมดนะครับ ทุกบาททุกสตางค์นะครับได้เปลี่ยนเป็นข้าวของ อย่างที่เราทราบเนาะ ข้าวสารหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลไข่ไก่ สิบห้าแผงนะครับและคราวนี้มีเสื้อผ้ามือสองจากใครฮะพิริยะ พิริยะไปต่อพิริยะไปต่อไมค์อยู่ฮะแป๊บนึงฮะ
ยะ
เสื้อผ้ามือสองจากพี่ฉันธนากับ น้องยูนะครับ ทั้งสองท่าน
อืม ครับแล้วก็ ยะได้ตรวจสอบแม่ได้ตรวจสอบดูแล้วก็คัดแยกไว้ให้แล้วถูกไหมฮะ
อ่าไม่ คือตอนนั้นน่ะแกคัดแยกไปไว้เป็นบางส่วนแต่ทีเนี้ยเราจะเอาขึ้น กระบะแล้วก็ให้กลุ่ม ผู้เปราะบางท่านมาเลือกว่าจะ
อ๋อ โอเคโอเค
เสื้อผ้าตัวไหนจะใช้ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคก็คือเราไปวางโบ๊ะให้เลยแล้วเขาจะไปเลือกกันเองเนาะตามที่เขาชอบเนาะ
อ่าใช่ตามตามที่เขาชอบเพราะว่าตอนตอนแรกที่เราเอาไปอ่ะ อ่ามันเหมือนบาง บางอ่าเสื้อที่เขาไม่ได้ใช้มัน มันต้องให้เขาเลือกเองอะไรเงี้ยแม่บอกว่า เอา เอาล่างมาลูก
อันนี้ไมค์คอมาแล้วนะครับ <coughs> ของเล่นมายังฮะลืมหรือเปล่าคราวนี้
อ่าของของของเล่นที่พี่ไอ
อ่าบัณฑิตให้มา
เออพี่บัณฑิตเอามาให้นะเดี๋ยว
เอามาอยู่
ได้ครับ
ติดตัวไปเลยฮะเผื่อมีเด็กๆจะได้ให้เขาไปเล่นเนาะ
ได้ครับ
สวัสดีนะครับ เวจีทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับนะครับ
น้องนิ่ม นิ่มได้ได้กระเป๋า เอ้ยได้ตุ๊กตาอันเดิม ไหนตุ๊กตานี้ไม่น่าแกะออกจากถุงเลย ใช้ถุงเดิมก็ได้
ทีมงานอนาคตใหม่นะครับ ไม่ใช่อนาคตใหม่ครับอนาคตบ้าน หนองตับเต่านะครับนี่ฮะ ทีมงานอนาคตบ้านหนองตับเต่านะครับ เริ่มต้น ด้วย อบตท็อปนะครับอ่าอบต
เออ อันของเฮาเอาไว้เพราะ ไม่โทรเอาไว้
ปิริยาใช้ไมค์คอหรือยังฮะ
อ่าใช่แล้วครับออกออกไหมพี่หมอ
ออกครับ เสียงดีเลยฮะ
อ่า
อืมเสียงชัดเจนฮะ เหมือนฝนมาใช่ไหมฮะ
เขาฝากเทเลโฟนหน่อย
เพิ่มใหม่คนหนึ่งนะครับจะเป็น น้องปอโต้นะครับ
สวัสดีครับปอโต้
น้องน้องปอโต้อีกคนสมาชิกเห็นเพื่อนไปแจกข้าวด้วยก็เลยอยากไป
นะเหรอ
กระทิงมันจะไหล
มาอันนี้คืออันนี้คือยังอยู่ที่บ้านหรือว่าหรือว่าเดินทางไปถึงแล้วยังใช่ไหม
อ่ายังยังอยู่ที่บ้านอยู่ครับกำลังจะไปเอาไข่ไก่ครับพี่หมอ
อ๋อ เด็กๆเด็กๆนั่งท้ายกระบะไม่ได้นะระวังนะ อันตราย
จะจะไปเอาไข่ก่อนครับเอาไปเอาไข่ใกล้ๆนี่ครับ
โอเคโอเค อืม
เดี๋ยวตอนเดินทางก็ค่อยอันนี้
อย่าบอกน้องด้วยนั่งยังไงต้องบอกน้องด้วยนั่งยังไง
ให้
ลูกเขาอะ
ได้ครับ เรา
ฉันเพิ่งรู้ว่ารักเธอ ฉันเพิ่งรู้เมื่อได้ค้นหัวใจ มีเธออยู่แล้วมาตั้งนานเพลอคิดถึงเธอทุกที
ภาพที่เห็นนะครับ ภาพไหนที่มีเด็กนั่งท้ายกระบะอะไรพวกนี้เราอย่าอย่าอย่าให้อย่าให้โผล่มาในไลฟ์นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมีปัญหา
ฉันเพิ่งรู้ว่ารักเธอ ฉันเพิ่งรู้เมื่อได้ค้นหัวใจ มีเธออยู่แล้วมาตั้งนานเพลอคิดถึงเธอทุกที
สวัสดีฮะอาจารย์เฟรมส่องฟ้า
ให้กันเพราะเธอ
เข้ามาซุ่มดูผมแล้วฮะ
เพิ่งรู้ว่าฉัน
ผมจุดธูปบอกเจ้ากรรมนายเวรแล้วฮะว่าขออนุญาตนะครับ นำข้าวสารไปบริจาคครับ สองอาทิตย์ไปทีฮะไม่อ้วกฮะ อาจารย์เฟรมบอกขำเลย ไปบริจาคทีกลับมา นอนสมฮะ มาแล้วฮะพิริยะธุรพันธ์ กลับมาแล้วฮะ
ลืมสลับ <laughs> ลืมสลับเน็ต เมื่อกี้ใช้เน็ตบ้านลืมเปิดเน็ตมือถือ
อืม ว่าอยู่ว่าอยู่
พี่นันพัฒน์บอกเหมือนฝนมา
อืม
นี่มีตุ๊กตาใบเดียวใช่ไหม ใช่เหรอ อืม
เดี๋ยวให้ ทีมงาน พี อาร์ ของเรานะครับ ระดับประชาสัมพันธ์นะครับปักปักตะไคร้ฮะปักตะไคร้ให้ฮะ นะครับ ปักปุ๊บก็กลับบ้านได้เลยฮะ <laughs> ปักเสร็จกลับบ้านได้เลยฮะ จบเฮลิเกเลิกเลยฮะ ทำไมมีความรู้สึกเหมือนแผ่นดินไหวนิดๆตลอดเวลาเลย มีใครรู้สึกมั่งไหม เหมือนพื้นมันโค้งโค้งนิดๆเบา
ไม่มี
ๆไม่มีใช่ไหมเราวิ่งไปเองใช่ไหม
ความดันต่ำไง
อืม แย่แล้วคุณผู้ชมฮะ ก็ เกิดมาชาตินี้คงปาได้แค่นี้ฮะชาติหน้าเจอกันใหม่ฮะทุกคน
พี่ป้อมสามหกห้า เออเมื่อวานเจอพี่ป้อมนี่หว่า อืม รีรันน้องจบแล้วเหรอ พี่เล็กแพ็คแล้วเหลือน้องนิ่มเขียนน้องนิ่ม
ยังไม่จบฮะแต่ว่าปิดฮะเพราะว่าเสียงมันตีกันแล้วก็ งงฮะขาดสมาธิฮะ
ต้องดูมวยดูมวย
เปิดได้เหรอ
อืม
กลัวจะโดนอ่ะมันเป็นลิขสิทธิ์ช่องเจ็ดสีอ่ะ เดี๋ยวงานจะเข้านะครับจ่ายค่าปรับกันขี้หักในเลยครับ
มีเสียงเสียง ตุ๊กตานี้ให้ถูกคนจริงๆนะเนี่ย อืม เอานี่มาไง ไว้ เหมือนฝนมาเหรอ ตรงที่ยะอยู่อะนะ ที่นันพัฒน์อยู่แถวยะเหรอ
นายก็เห็นในจอนั่นแหละว่าไกลๆเนี่ย ฟ้ามันดูหม่นๆหน่อยนึงนะมันอาจจะเป็นเมฆฝนที่อยู่คนละฝั่งก็ได้ครับ ถ้าเกิดว่าสถานที่เราไปมันวิ่งออกห่างจากเมฆฝนก็ไม่เป็นไรนะ
ยังยังยัง ยังนะดา ยังไม่รู้
อะไรอะระดา
อยู่ตรงนี้ภาพตรงนี้
ระดาคุยกับใครอะ
ขา
ยังยังยังระดาคืออะไร อะไรวะขำอะไรกันสองคน
อืม
ดูผลงานยกสองนะครับ เตะแล้วต่อยตามครับเสียบเลยครับลูกนี้ทิ้งเสียบก่อน แต่ว่าซ้ายโดนคลิกลูกนี้คงดวงก้นจะเบา
จบไปแล้วฮะมวย
ยกสามน่าสนใจมากนะครับดูนะครับว่า
จบหรือยังวะ
ใครจะเป็นแชมป์คนใหม่ลุ้นกันครับ
ครับถือว่าถนนเส้นนี้ยังอีกยาวไกลครับ ก็ตีมกันไปแต่ละช็อตแต่ละช็อตยกหนึ่งยกสองผ่านไป อะไรก็เป็นไปได้ครับมวยไทยไกลเรือความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนี่ หางดงเชียงใหม่ครับโฟกัส
ครับ
จิตทหารเอก คุณพ่อก็เป็นนักมวยเก่าแล้วครับ ทหารเอกนี่คือชื่อนักมวยของคุณพ่อเขาครับจากชุมแพขอนแก่น แล้วก็ไปมีครอบครัวอยู่ที่ทางเหนือครับเชียงใหม่
เมื่อก่อนทั้งคู่ต่อยครับสองเพชร นะครับเพชรกับเพชรโฟกัสนะครับแต่ตอนหลังนี่เพชรโฟกัสใช้โฟกัสอย่างเดียว นะครับ เอาละครับแตะนวมยกที่สาม ดูนะครับแชมป์จะอยู่ที่ใครซูเปอร์เฟเธอร์เวทครับโอ้โหเอาแล้วนี่แหละครับออกฤทธิ์แล้วครับ ความหนักหนัก ความหนักกับสับศอกเอาแลกกันแล้วครับโอ้โหศอกผมกลัวท่านที่ไหนเรา
เอาครับลุยเลยครับทางด้านเพชรครับเดินประชิดมากขึ้น
เห็นพี่ทิพย์ไหมเห็นพี่ทิพย์ไหม
ชักศอกแต่ว่า
อืม
บวกก่อนครับเพชรขยับเข้าไป
เขาไม่แพนกล้องเป็นคนดูมั้งเหรอ
ซ้ายมาโฟกัสบีบไม่เข้ามา
ไม่จบไปแล้วคู่ที่สามอ่ะ
ไม่สนแข้งซ้ายมาอีกแล้วครับ
หนึ่งศูนย์สองห้าอ่ะพี่ทิพย์ก็ต้องอาจจะยังอยู่ต่อก็ได้
ทีบ ใน
ไม่หรอกเพราะว่า
เสียบไม่ได้แข้งขวาสวนขึ้นมาเหมือนกัน
พอแข่งเสร็จก็แม่จีออกก็ต้องออกตามแม่จีแหละ
แลกกันที่ต่อทีครับ
โอ้ออกตัวยกสามออกตัวแรงเลยเพชรออกตัวแรงครับ แกมาเน้นหมัดเน้นศอกคิดไวทำไว เล่นงานในช่วงต้นน้ำเล่นเอาโฟกัสถึงก็ถอยร่นไม่เป็นขบวนแต่ว่าตอนนี้เริ่มผันผวนเกมแล้วครับซ้ายนี่ถอยออกมา
ตาของน้องนิ่ม
วัดระยะอุ้ยซ้ายครับ
ดีน่ามีถุงใบเบิ้ม ถุงถุงพัสดุ ใส่ตุ๊กตาได้พอดีเลย อย่าหลุดนะมึง อย่าหลุดนะมึง
ใส่ถุงก่อนแล้วก็ใส่กล่องใช่ไหม
ไม่ ใส่ในถุงเนี่ยแหละขี้เกียจใส่กล่อง
อืม
ถุงปัตตานีเนี่ยแหละ
ใส่ถุงก็ดี
อ๋อถุงไปรษณีย์โอเค
คิดว่าถุงอะไรอะคะ
นึกว่าถุงกอบแก็บ
แล้วได้ดูผิดหวังเนาะ และพี่โอ พี่โอของเราได้ผ้าใช้ผ้าผ้า